โรงพยาบาลจุฬารัตน์ เก้า แอร์พอร์ต เรามุ่งมั่นในการให้บริการด้านสุขภาพอย่างครบวงจร ด้วยสถานที่ตั้งที่เข้าถึงง่าย ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ หมู่บ้าน และห้างสรรพสินค้า บนถนนกิ่งแก้วซึ่งเข้าถึงได้จากถนนบางนาตราดและอ่อนนุชลาดกระบัง เราพร้อมแนะนำบริการที่เหมาะสมกับคุณ ตรวจสุขภาพตามวัย และคัดกรองความเสี่ยงเฉพาะโรค เราให้บริการด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ครบครัน ภายใต้การดูแลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง และทีมสหวิชาชีพที่ผ่านการรับรอง ห้องปฏิบัติการที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ศูนย์อายุรแพทย์เฉพาะทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยทีมอายุรแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขา เราจึงมีความพร้อมในการดูแลสุขภาพของคุณและครอบครัวได้อย่างครบวงจร ตั้งแต่โรคทั่วไป อายุรกรรมระบบประสาทและหลอดเลือดสมอง อายุรกรรมโรคเลือด วินิจฉัย การรักษา การติดตามผล และการป้องกันโรคทางเลือด อายุรกรรมโรคติดเชื้อ ตรวจวินิจฉัย และรักษาโรคติดเชื้อทางระบบหายใจทางเดินปัสสาวะ กล้ามเนื้อ กระดูก เสริมสร้างภูมิต้านทาน โดยการฉีดวัคซีนป้องกันโรค อายุรกรรมโรคหัวใจ เรารวมทุกความเชี่ยวชาญ อายุรแพทย์โรคหัวใจ ศัลยแพทย์ รังสีแพทย์เพื่อวางแผนการดูแลรักษา ศัลยกรรมระบบประสาท ผ่าตัดสมองแผลเล็ก ไม่ต้องโกนศีรษะ ด้วยทีมแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญ พร้อมรองรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอายุรกรรมโรคทางเดินอาหาร บริการตรวจรักษาด้วยการส่องกล้อง และนวัตกรรมลดความอ้วนด้วยบอลลูน ลดน้ำหนักลงถึง สิบ กิโลโดยไม่ต้องผ่าตัด จุฬารัตน์ Cancer Center ศูนย์รักษาโรคมะเร็ง บริการตรวจค้นหาในระดับยีนพันธุกรรม ตรวจสารบ่งชี้มะเร็ง ยารักษามะเร็ง ชนิดมุ่งเป้าฆ่าเฉพาะเซลล์มะเร็ง รังสีร่วมรักษาให้ยาทำลายเซลล์มะเร็งผ่านหลอดเลือดไปยังก้อนมะเร็งโดยตรง ใส่บอลลูนขยายหลอดเลือดที่ตีบตัน พร้อมบริการดูแลผู้ป่วยในระยะสุดท้ายแบบประคับประคองด้วยทีม Home Health Care ผ่าตัดผ่านกล้องทางนารีเวชโดยสูติแพทย์ผู้มีความเชี่ยวชาญช่วยให้บาดแผลเล็กลง ลดอาการปวดและนอนพักฟื้นน้อยลง ให้คุณพักฟื้นได้อย่างเต็มที่ด้วยทีมพยาบาลผู้ชำนาญเฉพาะด้านใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อการฟื้นฟูสุขภาพอย่างรวดเร็ว คลินิกเด็ก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กุมารแพทย์พร้อมรองรับในทุกเวลาเจ็บป่วย ด้วยระบบจ่ายยาจากเครื่องจัดยาอัตโนมัติ ที่ควบคุมโดยเภสัชกร ให้คุณมั่นใจในความสะอาดปลอดภัย ห้องพักพิเศษที่จัดให้เฉพาะเหมาะสมกับวัย ช่วยให้ผ่อนคลาย พร้อมนำเทคโนโลยีทางการแพทย์ทันสมัย ช่วยเสริมให้การดูแลรักษาง่ายขึ้น ศูนย์กระดูกและข้อพร้อมให้การดูแลโดยศัลยแพทย์เฉพาะทางกระดูกและข้อที่มากประสบการณ์ Sport Medicine ผ่าตัดส่องกล้องรักษาเส้นเอ็นฉีกขาดจากการเล่นกีฬาหรืออุบัติเหตุ ฟื้นฟูสมรรถภาพด้วยทีมนักกายภาพบำบัดและเครื่องมือที่ทันสมัย การแพทย์แผนจีนด้วยการฝังเข็ม ครอบแก้ว กัวซา และโคมร้อนช่วยลดอาการปวด รักษาโรค และฟื้นฟูสุขภาพ ศูนย์ทันตกรรม ดูแลสุขภาพฟัน จัดฟันด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ สาม มิติ เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาและใส่รากฟันเทียม Trauma Center ด้วยประสบการณ์ในการรองรับอุบัติเหตุมากกว่า สามสิบ ปี ด้วยทีมศัลยแพทย์กระดูก สมอง ระบบประสาท ไปจนถึงศัลยกรรมตกแต่ง เรามีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยืนยันประสิทธิภาพของการรักษา และการให้บริการ จากการบอกต่อของผู้ที่รับบริการ เราทุ่มเทและมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคน โรงพยาบาลจุฬารัตน์ เก้า แอร์พอร์ต รวดเร็ว ปลอดภัย ใส่ใจบริการ